แววและชาละวัน
พอๆกัน
ดูครับแวว
พูดถึงเรือกลาง
ผู้ดูผู้ชมเยอะไหมครับตั้งแต่ปลายต้นทุ่นเลยครับจนถึงนี้ครับคนดูเยอะมากนะครับวันนี้ครับ
ครับ เพราะว่าเป็นสีสันและเพิ่มขึ้นเฉพาะเพชรบูรณ์พี่น้อง ชาวลมเก่า มากันเยอะ นะแล้วมีของฝากติดไม้ติดมือขอบคุณครับ ทีมงานคุณธนพัฒน์กุลแก้วนี่ก็เป็นหนึ่งทีมงานผู้บรรยายจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับขออนุญาตครับออก มาแล้ว
ถามออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าลองน้ำแดงครับภัทรภูมินทร์ครับสิงห์ร้ายจากอยุธยาครับอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งนี้ครับเจอเรือดังเรือดีของเมืองสิงห์บุรีครับในนามว่าพรพระแก้วพรพระแก้วโสมพัฒน์ครับดูที่ว่าวันนี้พรพระแก้วโสมพัฒน์เที่ยวนี้ไม่รู้ว่าดื่มไปกี่ขวดครับไม่รู้ว่าดื่มไปกี่ขวดหรือว่าเทใส่ขันหรือว่าเทใส่ขันดื่มลงไปว่าแล้วโสมพัฒน์ครับดูที่ว่าพรพระแก้วพรพระแก้วโสมพัฒน์ได้ท่าได้ทีพายหนีออกมาก่อนแต่ว่าภัทรภูมิภัทรภูมิก็เบี่ยงไล่ไล่ตะคุบอยู่ไล่ตะคุบอยู่รู้ที่ว่าจะตะคุบได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ที่แรกอยู่รองน้ำแดงครับโสมพัฒน์ละครพระแก้วโสมพัฒน์พระพุทธเที่ยวเที่ยวนี้กลับไปอยู่น้ำเงินครับพระเจ้าภูมิจะทันหรือไม่ทันจะทำได้หรือไม่ได้ดูกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับผ่านมาสองร้อยเมตรเหลืออีกสามร้อยเมตรฝ่าข้างหน้ายังมองว่าใครเหนือใครหนีใครหัวเรือเสมอเสมอกัน
หัวเสมอเสมอรอดสะพานมาก่อนนั่นคือร่องน้ำน้ำเงินน้ำพระพรพระแก้วพระภูมิร่องน้ำแดงแดงจะดีไหมแรงนี้ก็แสงได้หว่าแล้วพรพระแก้วรอยหน้ารอยตามไปได้เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสามคนต่างไทยว่าแล้วพรพระแก้วพายแสงพัฒนภูมินทร์จ้า
สิบเมตรสุดท้ายพรพระแก้วบอกว่าขอส่งแบบส่งท้ายส่งแบบส่งท้ายและพรพระแก้วสองพันก็หิ้ว ภัทรภูมินทร์พุ่งเข้า เอ๊ ใช่
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินครับให้กับเรือ พรพระแก้วโสภณชนะครับท่านเที่ยวนี้พรพระ